สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันที่หนุ่มสาวจะมอบความรักให้แก่กัน แต่ว่าผมคงจะมอบความรักแบบนั้นให้ไม่ได้ แต่แต่แต่วันนี้ผมนำ Robux มากกว่า สองหมื่น Robux เพื่อที่จะเอามาแจกให้คนใน Blox Fruits จะเป็นยังไง ไปดู เปิดคลิปมาซึ่งก็เริ่มโดย Robux อันมหาศาล แต่ก่อนอื่นก่อนได้ครับต้องขอกล่าวขอบคุณผู้อุปการะคุณในคลิปนี้กันก่อน ถ้าไม่มีเฮียแก อี พี พิเศษคงไม่มีแน่ๆ ผมรู้ว่าหลายคนน่าจะเดาออกกันแล้วล่ะ ใช่รา Crystal shop ไงกราบงามๆครับ แล้วก็มาซึ่งก่อนอื่นก่อนได้แล้วก็ต้องดูกันก่อน ว่าเฮียแกให้ ไอ ดีไปโลกสามกับเรามาได้หรือเปล่า แต่เมื่อเข้ามาดูปุ๊บเธอก็ต้องตกใจ เพราะว่าไอ ไอ ดีที่เฮียแกให้มานั้น มันไปโลกสามได้ด้วย ของโคตรดี ซึ่งในมันก็ไปโลกสามแล้วก็เริ่มแจกที่โลกสามกันก่อนดีกว่า แต่ในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็เห็นมีคนกำลังยืนอยู่พอดีทำให้จิตวิญญาณได้ให้ในตัวของผมนั้นตื่น ผมจึงลองเข้าไปทักทายสักหน่อย เฮ้ๆไอ้หนูเรียกอะไรผมกลับด้วยแฮะ ปกติเขาจะไม่ค่อยทักทายผมนะเนี่ย แล้วผมจึงถามไปว่าอะไรผลปีศาจหรือเปล่า มันก็เลยถามกลับว่าผลอะไร ผมก็เลยบอกว่าให้มันตามผมมา ซึ่งที่จริงตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำกิจกรรมแบบว่าบอกรักผมแล้วผมจะให้ผลปีศาจอะไรเงี้ย แต่มันผิดกฎของ Roblox อะนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนั้นจึงทำไม่ได้ ผมเลยคิดในใจว่าเปลี่ยนไปแจกผลความรักดีกว่า จะได้เข้ากับธีมวาเลนไทน์ด้วย แล้วผมจึงกินผลความรักให้มันไป ซึ่งพอให้ไปปุ๊บนั้นไอ้หนูนี่ก็ดูเหมือนจะไม่ดีใจสักเท่าไหร่เพราะก็ถามเพราะว่าจะให้ผลความรักมาทำแปะอะไร ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดในใจว่าเออเว้ย ผมจะให้ผลความรักมาทำไมฟะเนี่ย เอาไปเขาก็ไม่ได้ใช้นี่หว่าแถมผลความรักนั้นยังหาง่ายด้วย เออพอมาถึงในเกมนะครับ ส่วนในชีวิตจริงก็ นี่แปลว่าความรักจะพูดเรื่องเศร้าๆได้ยังไง จะให้บอกว่าเกมก็คงจะทำไม่ได้ ส่วนจะให้ผลความรักไปคงจะไร้ประโยชน์ ผมจึงยืนคิดอยู่สักพักว่าจะทำยังไงให้เข้ากับธีมวาเลนไทน์ดีวะ เด็กโง่แห่งเรานั้นจึงใช้เวลาสักพักจนคิดได้ ว่าแค่แต่งตัวแบบเอ่อออกทัวร์วาเลนไทน์อะไรก็ได้แล้วล่ะมั้ง จึงลองเปิดร้านค้าแคตตาล็อกดูสักหน่อย พอก็ search ธีมของว่าวาเลนไทน์อะไรเทือกนั้น ซึ่งของทุกอย่างมันก็จะออกแบบสีชมพูสีชมพูแบบสไตล์วาเลนไทน์อ่ะ แต่ในความที่เรานั้นก็ไม่ค่อยอยากแบ๊วสักเท่าไหร่ ผมจึงใช้เวลาในการเลือกหาอยู่สักพัก จนกระทั่งว้าวแม่งโคตรเท่เท่ไม่เข้าธีมวาเลนไทน์อีกด้วยโว้ของโคตรดี ซึ่งเรานั้นจะชักช้าอยู่ใหญ่จัดไป แล้วผมก็สังเกตว่าเขาขายแบบเป็นเซตด้วย ซึ่งก็โอ้โหถ้าใส่เป็นเซตคือมาเพราะว่ามันต้องเท่มากแน่ๆเท่ไม่เข้าธีมวาเลนไทน์อีกด้วย แล้วก็มับเข้าให้ แล้วก็ไหนๆมาดูสารรูปกันหน่อยสิว่าจะเป็นยังไงเฮ้ ใส่เต็มเซตนี่ก็เท่ไม่เลวแต่พอมองไปมองมาดูดีมันเหมือนซองลูกอมเลยแฮะเรื่องซองลูกอมมาช่างมันไปเนื่องจากทะเลทลายมามากพอแล้ว จึงบินกลับไปแจกที่โลกสามต่อดีกว่า ซึ่งเมื่อเข้ามาถึงโลกสามด้วยความที่ผมนั้นมีประสบการณ์มากมายจึงได้พอจะรู้ว่าโลกสามเป็นโลกที่โหดไม่ใช่น้อยจึงลองเดินหาผู้เล่นใหม่ที่มาโลกสามดูสักหน่อย ซึ่งพอเดินไปเดินมาก็เจออยู่พอดี ผมจะลองเข้าไปทักทายดูสักหน่อย ซึ่งพอเข้าไปดูใกล้ๆพออ่านชื่อปุ๊บก็พอจะเดาได้ว่าต้องเป็นคนไทยแน่ๆผมจึงถามไปว่าเอาผลปีศาจหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ไม่ยอมตอบผมแถมยังก็ไปฟังแบบหน้าตาเฉ ย แล้วก็ยังไปคุยกับคนอื่นต่อหน้าเราอีก แล้วไม่ให้ไอ้หนูได้ใช้เอโมจิก่อนที่จะพิมพ์จึงทำให้เราก็รับรู้ได้ว่าต้องอ่านภาษาไทยไม่ได้แน่ๆผมจึงลองคุยเป็นภาษาอังกฤษดู แต่ว่ามันก็ยังไม่สนใจผมเหมือนเดิม ผมจึงลองเปลี่ยนไปใช้วิธีที่ไอ้ดูนี่ใช้พิมพ์ดู คือการเอาอีโมจิขึ้นก่อนพร้อมกับตามด้วยภาษาไทยแล้วพิมพ์แบบนี้ปุ๊บในที่สุดมันก็ตอบผมแล้วมันตอบกลับมาว่าผลอะไรเหรอผมก็ตอบไปว่าขอได้หมดนะคะอันดับหนึ่งจัดให้ไอ้หนูนี่นะก็บอกว่าอยากได้ผลความมืดแล้วก็จะเข้าให้ อันเรียบร้อยส่วนไอ้หนูนี่ก็ดูมาว่าจะดีใจแล้วก็บอกผมมาว่าใจดีจังใช่ การให้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่สามารถทดแทนความรักได้ แล้วก็ตามโควต้าช่องเราหนึ่งคนหนึ่งเซิร์ฟเท่านั้น แล้วผมจึงย้ายไปเซิร์ฟอื่นสืบต่อไป ซึ่งถ้าจะแจกครั้งนี้ก็ต้องแจกให้ทั่วถึง ครั้งนี้เราแจกแค่คนที่ไม่ใช่มือใหม่บ้างดีกว่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนั้นขบวนนั้นมันจะอยู่ที่แมนชั่นหรูใจกลางเมือง ผมจึงลอยเดินทางไปที่แมนชั่นหรูใจกลางเมืองดูสักหน่อย เฮ้แต่ที่นี่ดูเงียบเหงาไม่เหมือนปกติเลยแฮะถ้ามาพอจะมาแฉกแล้วมันเงียบเหงาจังเลยฟะแต่เมื่อเดินเข้ามาข้างในปุ๊บก็เจอคนอยู่พอดีสวยแล้วแล้วที่ก็ดูคลิปทดสอบสังคมมาเยอะบางที่ผมก็อยากลองทำบ้างแบบถ้าขอผลปีศาจแล้วเขาให้ผมก็จะให้หมดทำพออะไรเงี้ยผมจึงขอผลปีศาจกับเฮียแกไป แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮียแก เอ เอฟ เค อยู่หรืออะไรยังไงเฮียแกไม่ตอบผมเฉยแต่พอผ่านไปสักพักก็ยังหายไปอีก แค่จะมองความรักใครทำไมมันยากจังเลยฟะโคตรจังหวะซิทคอมเลยแฮะ ที่ตอนจะเอาของมาให้อะไม่มีคน แต่พอตอนจะมาเอาของนี่คนเพียบเลย และก็เนื่องจากความเฟลเป็นจัดจัดๆที่เราอยากให้ของนั้นแต่ก็ไม่มีใครรับไปผมจึงก็มาแจกให้คนที่โลกหนึ่งดีกว่า แต่ก็ดูเหมือนเซิร์ฟนี้จะยังไม่มีมือใหม่แฮะจึงลองบินออกหาดูสักนิด แต่พอบินไปบินมาได้สักพัก ก็เจอคนที่ดูท่าจะเป็นมือใหม่กำลังขับเรือมาพอดีไอเราก็จึงเข้าไปทักทายสักหน่อย แต่ก็อู้ผู้หญิงด้วยแฮะผมจึงไปชักชาลีลอจึงรีบถามไปว่าอยากได้ผลปีศาจหรือเปล่า แต่นางก็ไม่ยอมตอบผมเธอยังโชว์ของใหญ่ให้ผมดูอีกอ้าวพอมาถึงตัวแล้วครับมาถึงตัวตัวในความตื้อเป็นอย่างหนักไอเราจึงถามซ้ำอีกรอบว่าอยากได้ผลอะไร แต่นางก็ไม่ยอมตอบผมเทมาขึ้นเรือหนีผมไม่หน้าตาเฉย แต่ในความที่เราก็เห็นเขาเป็นผู้หญิง ผู้ชายอย่างผมจึงลองตื้ออีกสักรอบหนึ่งบอกว่าเขาสามารถให้ได้ทุกอย่างเลย แต่นางนั้นก็ไม่ยอมตอบผมเหมือนเดิม จึงคิดในใจว่าเขาอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ผมจึงลองเปลี่ยนคำถามไปเป็นภาษาไทยดูสักหน่อยพอถามไปว่าเอาผลปีศาจหรือเปล่า แต่นางก็กลับยืนเฉยแล้วก็ไม่ยอมตอบผม อย่างนี้มันจะเรียกว่าความรักได้ยังไง ในเมื่อฝ่ายหนึ่งอยากจะให้เต็มร้อยแต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับนิ่งเฉย ผมจึงเปลี่ยนใจไม่สนใจนางแล้วก็ได้ จึงลองบินไปหาดูมือใหม่ที่เกาะลิงสักหน่อย แล้วผมนั้นก็เจอมือใหม่อยู่พอดี ผมจึงลองถามไปว่าอยากได้ผลปีศาจหรือเปล่า ซึ่งก็ถามไปทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ไอ้ดูนี่ก็ดูเหมือนสนใจนะ แต่มันก็ยืนนิ่งๆเฉยๆไม่ยอมตอบผม คนที่นี่เป็นอะไรกันไปหมดฟะซึ่งก็อยู่ดีๆก็มีมือที่สามเข้ามาอยู่กับการให้ของผมเฉยส่วนเราที่ก็กำลังหัวเสียกับการที่ไม่มีใครตอบอยู่พอดีผมไม่ต้องจัดการไอ้หนูนี่สักหน่อยอันเรียบร้อยแล้วจึงกลับไปเตือนไอ้หนูปิงตรงนี้อีกรอบจนกระทั่งในที่สุดมันก็ตอบผมสักที ผมก็เลยถามไปว่าผมปีศาจอะไรซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้หนูนี่นั้นมันหมดพ้นช้าหรือว่าดองแชทมันใช้เวลานานโคตรกว่าจะตอบผมอ่ะมันก็ตอบมาว่าอยากให้คนสั่นสะเทือนซึ่งผมก็บอกว่าให้ตามมาตามมาตามมาแล้วก็เรียบร้อยไปกันต่อหาเมื่อเปลี่ยนเซิร์ฟมารอบนี้นะก็ดูเหมือนจะมีมือใหม่เพียบเลยไอเราก็ไม่เห็นนะจึงไม่ชักช้าลีหลอจึงเลยถามไปทีว่าเอาผลปีศาจเปล่าส่วนไอ้หนูนี่นะก็ตอบยังไม่ชักช้าเช่นกันมาตอบว่าเอาครับนี่แหละที่ผมต้องการผมก็เลยถามต่อไปว่าผลปีศาจอะไรไอ้หนูเนี่ยก็ตอบว่าผลมังกรใช่นี่แหละตามคอนเซปต์เลยคุยง่ายจ่ายคล่องอันเรียบร้อยแล้วก็ดูมาว่าไอ้หนูนี่จะมีแฝดสามหรือยังไงทำไมมีคนที่หน้าตาเหมือนไอ้หนูนี่ถึงสามคนเลยฟะเออสี่นี่หว่าถ้าทำผมด้วยนะแล้วมาให้ดูเมื่อกี้ไปเสร็จปุ๊บซึ่งนั่นก็เหมือนจะเป็นตัวจุดชนวนของเรื่องนี้มันมีไอ้หนูที่มาขอผมต่อ เอาแล้วไงไอ้เราเนี่ยก็เห็นแล้วก็สงสารแต่ถ้าให้ไปมันก็จะไปตรงโควต้าน่ะสิผมจึงทำใจแข็งแล้วก็ออกเซิร์ฟหนีไปเลิกกับเข้าเซิร์ฟมาใหม่เพราะกับครั้งนี้เปลี่ยนกลับไปที่โลกสองดีกว่าแล้วก็เดินหาคนนู้นคนนี้ไปคนนั้นมาแล้วก็เจอไอ้หนูนี่กำลังใส่สูทยืนอยู่พอดีผมจึงเข้าไปทักทายสวัสดีตามภาษาสักหน่อยแต่เขาก็ไม่ตอบผมแฮะโอ้ยจะไม่ใช่คนไทยแน่ๆผมจึงทักทายเป็นภาษาอังกฤษไปอ่า ตอบผมแล้วผมจึงว่าประเด็นยังไม่ได้รอถามว่าได้ผลปีศาจหรือเปล่ามันก็ถามกลับว่าผลอะไรผมก็เลยตอบกลับว่าผลอะไรก็ได้ที่คุณต้องการมันก็บอกผมว่ามันอยากได้ผลพระแล้วก็ที่เขาให้ เออเฮ้ยหลังๆแล้วเจอแต่คนคุยง่ายแล้วซึ่งกระดูที่ผมให้ไปกระดูมันจะดีใจอยู่นะอ่า นี่แหละครับนี่ก็บอกความรักนะคือการให้อ่ะการให้แบบนี้คงจะนับได้ละมั้งแต่พอได้นึกดูผมก็สงสารคนที่ผมให้คนแรกเหมือนกันแฮะที่ได้ผลความรักไปอ่ะเพราะว่าไอ้นูน่าต้องรู้สึกเสียใจมากแน่ๆแต่ก็ลืมเรื่องนั้นไปเพราะว่านักให้อย่างเราก็ต้องไปแจกกันต่อแล้วก็ตามธรรมเนียมช่องเราแจกให้คนอื่นมาเยอะแล้วจะไม่แจกให้ผู้ฟังทางบ้านบ้างได้ยังไงผมจึงสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี เอาไว้พร้อม copy link ปกติเราจะส่งให้ใน Discord ใช่ไหมซึ่งบางคนเขาก็ไม่ได้ on Discord ไว้ทั้งวันอะนะมันก็อาจจะมีคนที่พลาดโอกาสไปบ้างซึ่งถ้าจะให้ไปแจกใน Facebook ก็ดูน่าจะไม่ค่อย work ผมก็ตัดสินใจโพสต์ลงในชุมชน YouTube เนี่ยแหละพอก็พิมพ์ข้อความไปประมาณว่าพอดีนะคนจะอยู่ไม่นานสักสิบยี่สิบนาที blah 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 รีบเข้ามาเลยโลกหนึ่ง blah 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 อย่างน้อยการแจกอันนี้ก็ดูท่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดผมว่าเข้าในเซิร์ฟได้สักพัก ยังไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะไอเราจะคิดในใจว่ามันยังเร็วไปมันต้องรอสักพักนึงแหละนะแล้วก็พอรอไปสักพักในที่สุดก็มีคนเข้ามาสักที แล้วก็เนื่องด้วยไอ้หนูนะเข้ามาเป็นคนแรกผมจึงให้ไอ้หนูนะเลือกก่อนเลยว่าอยากได้ผลอะไรมันก็ตอบว่าอยากได้โยคะครับฮะฮะอะไรนะอ๋อโยรุครับโทษทีดูเหมือนไอ้หนูนี่จะพิมพ์ตกไปหน่อยแล้วก็เรียบร้อยซึ่งก็ดูเหมือนตอนนี้นะคนจะเริ่มเข้ามาเยอะแล้วจะให้แจกมั่วๆคงไม่ได้คงต้องมีการเล่นกิจกรรมกันสักหน่อยผมจึงคิดบอกกันแชทไปว่ารวมตัวกันที่เกาะกลางซึ่งเราเริ่มคิดเกมที่จะเล่นมันง่ายๆแล้วครับก็คือเกมกระโดดหลายคนอาจจะงงครับว่ามันเล่นยังไงก็คือให้ผู้เล่นนั่นยืนอยู่เฉยๆแล้วผมก็โดดลงไปโดนใครคนนั้นก็ได้นั่นแหละอ่าผมรู้มาจะดูโง่ไปหน่อยแต่วิธีนี้เนี่ยแหละ work ที่สุดแล้วแล้วก็มาซึ่งที่แรกที่บอกว่า work ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นแต่พอเข้าจริงแล้วมันก็ไม่โดนซึ่งพอรู้จักท่าแล้วดูเหมือนจะต้องเป็นเกมที่ใช้ดวงมากกว่านะเนี่ยซึ่งไอ้เราเนี่ยก็พยายามโดดอยู่หลายรอบจนในที่สุดก็โดดสักที ซึ่งผู้โชคดีนั้นเป็นไอ้หนูที่มีชื่อกลุ่มโจรสลัดว่าคาวาอี้ซึ่งไอ้หนูนะเขาบอกว่าอยากได้ดาบโยรุซึ่งไอ้เราก็จัดไปอันเรียบร้อยมาแล้วก็เริ่มกันต่อแต่มันก็ใช้เวลาในการกระโดดอยู่หลายรอบครับเพราะฉะนั้นตามภาพไปกันเลยแล้วกันเนอะแต่พอเมื่อได้ผู้โชคดีรอบนี้นะดูเหมือนผมจะมือลั่นไปมือผมไปกดตีไอ้หนูนี่ตายเฉยเออโอ้เวแล้วไงซึ่งผู้โชคดีนะก็ยังเป็นผู้โชคดีอยู่วันยังค่ำไอ้หนูนี่ก็บอกว่าอยากได้โยรุซึ่งไอ้เราก็จัดไปเรียบร้อยแต่เราคิดในใจว่าถ้าจะทำแบบนี้วันนี้ก็คงแจกไม่หมดแน่ๆผมจึงเปลี่ยนเป็นใครเร็วใครได้ดีกว่าใครพิมพ์มาก่อนได้ก็อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นการเล่าที่ค่อนข้างยากครับคือมันก็แค่แจกของไปเรื่อยเฉยๆอ่ะเอาว่าแจกต้องหมดตัวและนั่นก็เป็นทั้งหมดที่สี่ชั่วโมงเราพูด อี พี พิเศษครั้งที่สามส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปเด้อเพราะเพียงไปกดและเพียง Crystal shop เยอะๆก็จะมี อี พี พิเศษอีกแน่ๆแล้วก็ตามธรรมเนียมช่องเราก็จะมีคลิปก็ต้องมีการขออะไรกันสักหน่อยซึ่งวันนี้สิบสี่กุมภาใช่ไหมงั้นผมขอ หนึ่งพันสี่ร้อยไลค์ละกันโอ้รอบนี้ขอเยอะใช้ได้เลยแฮะปกติผมมันจะไม่ได้ขอเยอะขนาดนี้นะเนี่ยเอาว่าจะกันคลิปหน้าครับบาย